งั้นทางดิฉันต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะ
อยากกลับมาบ้านที่ประเทศไทยไหมครับหนูก็อยากช่วยทุกคนกลับมาประเทศไทยนะแต่หนูก็ช่วยไม่ได้
อย่าพูดเดี๋ยวพี่ร้องไห้ค่ะ
หากมีข้อสงสัยประการใด กด 1 เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่บริการค่ะ
สวัสดีค่ะติดต่อได้นะคะ
มีโทรมาบอกว่ามีพัสดุตกค้างอะครับ
ค่ะรบกวนแจ้งหมายเลขพัสดุนะคะ
ใช่ครับ
รบกวนแจ้งหมายเลขพัสดุนะคะ
ไม่มีหมายเลขครับเพราะว่าไม่เคยส่งไปครับแต่เบอร์โทรมาคือก็งงว่าอะไรยังไง
อ๋อ คุณลูกค้าไม่ได้มาจัดส่งหรือว่าสั่งซื้ออะไรใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ อันนี้อยู่บริษัทอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ภูเก็ตค่ะ สาขาภูเก็ตนะคะ
อ๋อไม่มีครับ
อ๋อ งั้นทางดิฉันต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะ
อยากกลับมาบ้านที่ประเทศไทยไหมครับ คิดถึงครอบครัวไหมครับ
อยากค่ะ อยากค่ะ
คิดถึงครอบครัวไหมครับแต่ก็กลับมาไม่ได้ใช่ไหมครับ
คิดถึงมาก ใช่ค่ะ
สู้ๆนะครับหนูก็ช่วยอะไรไม่ได้อะพี่หนูก็อยากช่วยทุกคนกลับมาประเทศไทยนะแต่หนูก็ช่วยไม่ได้
อย่าพูดเดี๋ยวพี่ร้องไห้ค่ะ ไม่ต้องพูดค่ะ
อันนี้หนูก็พูดมาจากใจนะคุณพี่หนูก็พยายามช่วยหลายๆคนอยู่แต่ก็หนูก็ยังติดต่อใครไม่ได้เพื่อนหนูก็ไปเหมือนกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ดูแลตัวเองนะคะคุณพี่ดูแลตัวเองนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ